บทที่ สามร้อยสี่สิบแปด เหวยปอ ที่จริงแล้วสิ่งที่ผมกังวลจริงๆไม่ใช่ภาพลักษณ์ของตัวเองหรอกครับแต่เป็นเพราะหลังจากที่แม่ของเด็กคนนั้นพูดจบเด็กคนนั้นก็ร้องไห้หนักขึ้นกว่าเดิมถูกชื่อเสียงของผมทำให้กลัวจนตัวสั่นเลยครับ หลินเยเว่กล่าวต่อ ฮ่าฮ่า ไม่มีใครคาดคิดว่าหลินเยเว่จะยังมีมุกเด็ดแบบนี้อีกหลังจากจุดไคลแม็กก็ยังมีไคลแม็กต่อเนื่อง เรียกได้ว่าสนุกยิ่งกว่าดูตลกเสียอีก พิธีกรทั้งสองหัวเราะตามไปด้วยความมีอารมณ์ขันของหลินเยเว่เกินความคาดหมายของพวกเขามากเดิมทีพวกเขาคิดว่าจะต้องถามคำถามที่จริงจังมากมายจนทำให้บรรยากาศในห้องส่งดูตึงเครียดแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอำนาจในการควบคุมบรรยากาศจะตกไปอยู่ในมือของหลินเยเว่ทั้งหมดกลายเป็นทะเลแห่งความสุขไปแล้วหลินเยเว่เป็นคนมีอารมณ์ขันมากกว่าที่เราคิดเสียอีกตอนที่ได้ดูวิดีโอนั้นฉันคิดอยู่สองคำถามคำถามแรกคือหลินเยเว่เป็นคนแบบไหนกันนะจะเป็นคนประเภทที่แค่มองก็ทำให้คนทั้งถนนหนาวเหน็บได้เลยหรือเปล่าและคำถามที่สองคือหลินเยเว่คนเดียวจะสามารถล้มคนลงได้กี่คน คำตอบของคำถามแรกชัดเจนแล้วค่ะหลินเยเว่อารมณ์ดีกว่าที่เราคิดมากและเข้าถึงง่ายส่วนคำถามที่สองฉันอยากจะขอให้หลินเยเว่ช่วยตอบหน่อยค่ะเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นเล็กๆน้อยๆของฉันฉันคิดว่าผู้ชมที่ดูทางทีวีและดู live stream หลายคนก็คงอยากรู้คำตอบนี้เช่นกัน พิธีกรชายถาม คุณลืมไปคนหนึ่งค่ะ ยังมีฉันด้วยฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลินเยเว่จะล้มคนลงได้กี่คน พิธีกรหญิงรีบเสริม ผิดพลาดผิดพลาดผมลืมไปว่าคุณก็เป็นแฟนคลับของหลินเยเว่เหมือนกัน พิธีกรชายรีบขอโทษ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนเดียวจะล้มได้กี่คน ตอนนี้เป็นสังคมที่มีกฎหมายครับจะมีเรื่องผิดกฎหมายมากมายขนาดนั้นได้ยังไงกันล่ะครับต่อให้มีก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเจอครับดังนั้นปกติแล้วผมไม่ค่อยชกต่อยใครหรอกครับขอชี้แจงตรงนี้ก่อนว่าผมทำไปเพื่อป้องกันตัวโดยชอบธรรมทั้งหมดดังนั้นหลังจากที่ผมลงจากเวทีไปแล้วคุณตำรวจอย่าจับผมนะครับผมเป็นพลเมืองดีของสังคมที่กลมเกลียวสงบสุขครับ พลเมืองดีของสังคมที่กลมเกลียวสงบสุขผู้ชมด้านล่างหัวเราะออกมาอีกครั้งทำไมคำพูดไม่กี่คำนี้เมื่อออกจากปากของหลินเยเว่แล้วถึงฟังดูแปลกๆได้ขนาดนี้โจรแปดคนที่อยู่ในวิดีโอเหมือนจะวิ่งหนีเร็วเกินไปเลยเปิดโอกาสให้ผมได้ทีเผลอครับถ้าเป็นการเผชิญหน้ากันจริงๆผมอาจจะวิ่งหนีไปเลยก็ได้ที่จริงแล้วผมไม่ได้เก่งกาจอย่างที่ทุกคนคิดหรอกครับแค่วิ่งเร็วกว่าคนอื่นนิดหน่อยแล้วก็ปาได้แม่นกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองครับต่อความถ่อมตัวของหลินเยเว่ผู้ชมด้านล่างและผู้ชมที่ดู live stream ก็ไม่ได้ใส่ใจนักเพราะพวกเขาได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของหลินเยเว่จากในวิดีโอแล้ว นั่นเรียกว่าวิ่งเร็วกว่านิดหน่อยหรือ นั่นมันเหมือนการเคลื่อนย้ายในพริบตาชัดๆ นั่นเรียกว่าปาได้แม่นกว่านิดหน่อยหรือ นั่นมันเหมือนมีดบินน้อยลีที่ปาไปร้อยครั้งเข้าเป้าทั้งร้อยครั้งเลยนะ ความถ่อมตัวที่มากเกินไปก็คือความอวดดีแต่พวกเขาไม่พบร่องรอยของความอวดดีทั้งจากน้ำเสียงและสีหน้าของหลินเยเว่เลยหลินเยเว่ให้ความรู้สึกที่จริงใจอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดฉูดฉาดฟุ้งเฟ้อเป็นความรู้สึกที่เรียบง่ายและจริงใจ ลินเยเว่ถ่อมตัวจริงๆค่ะงั้นฉันขอถามแบบนี้ละกันค่ะก่อนหน้านี้คุณเคยล้มคนลงได้มากที่สุดกี่คนคะไม่นับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในครั้งนี้ถ้าเป็นการต่อสู้จริงจังก็เคยล้มได้สามคนครับน่าจะประมาณสามเดือนที่แล้วแล้วสามคนนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้น่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วมั้งครับนอนน่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วมั้งครับทุกคนต่างตกตะลึงกับความสามารถของลินเยเว่ขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าแทนคนสามคนนั้นด้วยว่าทำไมไม่ไปเจอกับใครก็ไม่เจอดันมาเจอกับเทพสังหารอย่างลินเยเว่นี่มันโชคร้ายอะไรขนาดนี้การสัมภาษณ์ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อสัมภาษณ์ลินเยเว่เสร็จก็มีการแทรกโฆษณาขั้นหนึ่งครั้งซึ่งถือว่าตอบแทนผู้ลงโฆษณาได้ดีจากนั้นก็ถึงเวลาประกาศผลซึ่งผลก็ไม่ได้พลิกความคาดหมายโจงเมิ่งเตี๋ยได้รับรางวัลที่หนึ่งไป หลังจากประกาศผลการแข่งขันเสร็จสิ้นภายใต้คำกล่าวที่ว่าพรุ่งนี้พบกันใหม่ในเวลาเดิมของพิธีกรการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของเวทีงานประกวดประเมินเครื่องเคลือบในวันแรกก็ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์หลังจบงานผู้ชมทั้งหมดก็รีบกรูขึ้นไปบนเวทีเพื่อขอให้ลินเยเว่เซ็นชื่อแต่ในขณะนั้นลินเยเว่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วที่หลังเวทีลินเยเว่กำลังรู้สึกกลุ้มใจว่าจะออกไปได้อย่างไรอาจารย์เหิงเหอของเขาก็อยู่ที่นั่นด้วยเมื่อได้เห็นรายการของลินเยเว่เขาก็รู้สึกยินดีจากใจจริงลินเยเว่ยังคงเป็นลินเยเว่คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปเลยผมวิงวอนด้วยใจจริงขอให้สถานีโทรทัศน์ของคุณเปิดทางลับให้หน่อยครับลินเยเว่พูดกับผู้เฒ่าหมาด้วยความจนปัญญาเพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพิ่งส่งข้อความมาบอกว่าทางออกด้านนอกถูกผู้คนปิดกั้นไว้หมดแล้วไม่สามารถออกไปได้เลยถึงจะเปิดทางลับก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในทันทีครับคืนนี้พักที่นี่ก่อนดีกว่าครับที่พักของที่นี่ก็ไม่เลวเลยผู้เฒ่าหมากล่าวลินเยเว่จำต้องยอมทำตามแต่เขาก็ได้ยื่นข้อเรียกร้องคุณช่วยไปซื้อยาไล่แมลงกับเทียนไขมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับแม้ว่าผู้เฒ่าหมาจะรู้สึกแปลกใจว่าลินเยเว่ต้องการของเหล่านี้ไปทำไมแต่เขาก็สั่งให้คนจัดการให้หลังจากทุกคนออกไปแล้วลินเยเว่และอาจารย์เหิงเหอก็ได้พูดคุยกันอีกนานตอนนี้เหอฉางเหอไม่กังวลแล้วว่าหลินเยเว่จะรับมือกับชื่อเสียงและเงินทองได้หรือไม่แต่เขากลับเริ่มกังวลเรื่องเฉินเฟยและเว่ยจิ้นจงรวมถึงลูกศิษย์ของพวกเขาแทนด้วยอารมณ์ของคนสองคนนี้พวกเขาจะต้องไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆอย่างแน่นอนคนทั้งสองเป็นคนประเภทงูพิษโดยเฉพาะเฉินเฟยถ้าไม่ลงมือก็แล้วไปแต่ถ้าลงมือเมื่อไหร่ก็จะเอาถึงตายทันทีเขากังวลมากว่าคนทั้งสองกำลังวางแผนร้ายอะไรอยู่จึงเตือนให้หลินเยเว่ระมัดระวังหลินเยเว่ก็ตระหนักถึงความผิดปกติบางอย่างจึงจดจำคำพูดของอาจารย์ไว้ในใจ เหอช้างเหอก็ไม่ได้ไปไหนและพักอยู่ที่นั่นเช่นกันคืนนั้นผ่านไปอย่างสงบเมื่อไฟในห้องพักของทุกคนดับลงมีเพียงหน้าต่างห้องของหลินเยเว่เท่านั้นที่ส่องแสงเทียนสลัวๆออกมาในคืนนั้นพิธีกรชายคนดังกล่าวได้อัปเดตโพสต์ในเวยป๋อของตนเองโดยเปิดเผยสาเหตุที่หลินเยเว่ขึ้นไปให้สัมภาษณ์บนเวทีพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณความช่วยเหลืออย่างไม่เห็นแก่ตัวของหลินเยเว่ด้วยเขาคาดไม่ถึงเลยว่าภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากโพสต์นี้ปรากฏก็มีข้อความตอบกลับตามมานับหมื่นข้อความซึ่งข้อความเหล่านั้นทำให้เขาแทบอาเจียนเป็นเลือดขอเรียกร้องอย่างหนักแน่นให้เปลี่ยนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเป็นการสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับหลินเยเว่ ฉันว่าพวกคุณควรจะลดเวลาการแข่งขันลงอีกแล้วเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดให้หลินเยเว่ ครั้งหน้าถ้าจะถามคำถามอีกช่วยถามคำถามที่ลึกซึ้งหน่อยได้ไหมคะ ใครจะไปสนใจคำถามเชยๆแบบนั้นกันละ บทที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บทวิจารณ์ ฉันก็ว่าแล้วว่าหลินเยเว่ขึ้นเวทีต้องมีเหตุผลแน่ๆดูเหมือนว่าหลินเยเว่ได้ช่วยกอบกู้นายพิธีกรและผู้ดำเนินรายการสาวผู้โชคร้ายทั้งสองอีกครั้ง ฉันมีสามคำถามค่ะ ข้อแรกหลินเยเว่มีแฟนหรือยัง ข้อสองหลินเยเว่ชอบผู้หญิงแบบไหน ข้อสามถามหลินเยเว่หน่อยว่าถ้าฉันเป็นแฟนเขาจะโอเคไหม นอกจากข้อความที่เรียกร้องให้ลดเวลาการแข่งขันลงแล้วนำเวลาที่เหลือไปให้หลินเยเว่ออกรายการแทนคำถามอื่นๆแทบทั้งหมดก็คือการขอให้พิธีกรช่วยถามหลินเยเว่แทน เมื่อเห็นคอมเมนต์เหล่านี้พิธีกรถึงกับหงุดหงิดใจมากเขาอยากจะบอกทุกคนจริงๆว่าหลินเยเว่จะไม่ขึ้นเวทีในอีกหลายตอนข้างหน้าแต่ก็ต้องทนเก็บไว้เพราะมันเป็นความลับของรายการการเปิดเผยอาจส่งผลกระทบต่อเรตติ้งและเขาจะเดือดร้อนได้ พิธีกรหญิงคนนั้นก็ได้โพสต์ไว้ป่อโชว์รูปถ่ายลายเซ็นของหลินเยเว่ทันทีที่เธอโพสต์ไม่นานก็มีคนมาตอบกลับว่า สิบหมื่นหยวน ขายไหม อิจฉาริษยาเจ็บแค้นนัก ทำไมตอนนั้นฉันไม่เลือกเรียนเอกพิธีกรนะ ฉันให้สิบเอ็ดหมื่นหยวนขายให้ฉันเถอะคำตอบกลับนับหมื่นด้านล่างนั้นมีแต่คำว่าอิจฉาหรือไม่ก็เสนอตัวขอซื้อรูปถ่ายลายเซ็นนี้แถมยังให้ราคาสูงเกินจริงมากถึงขนาดมีการเริ่มประมูลราคากันในช่องคอมเมนต์แล้วด้วย พิธีกรหญิงรู้สึกงุนงงกับความคลั่งไคล้ของแฟนๆเหล่านี้แต่พอคิดดูแล้วก็เข้าใจทันทีนี่คือรูปถ่ายลายเซ็นของหลินเยเว่เพียงใบเดียวที่มีอยู่จนถึงตอนนี้มันมีมูลค่ามหาศาลแน่นอนว่าต้องมีคนยอมทุ่มเงินซื้อเหมือนกับรองเท้าข้างหนึ่งของหลินตานแชมป์แบดมินตันโอลิมปิกที่เคยถูกตามหาอย่างคลั่งไคล้เมื่อหลายปีก่อน เมื่อคิดได้เช่นนี้พิธีกรหญิงจึงยิ่งไม่อยากขาย เธอไม่ได้โง่เธอรู้ว่าสามารถให้หลินเยเว่เซ็นให้อีกใบได้และด้วยนิสัยที่ใจดีของหลินเยเว่เขาก็คงจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน การนำรูปถ่ายลายเซ็นออกไปขายนั้นแม้ว่าจะทำกำไรได้ในระยะสั้นแต่ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยอนาคตการงานของเธอจะพังทลายลงทันทีและจะต้องถูกรุมประณามอย่างแน่นอนจนทำให้เธอกลายเป็นคนดังในทางลบเมื่อนำผลประโยชน์เฉพาะหน้ามาเปรียบเทียบกับอาชีพที่มั่นคงในระยะยาวแน่นอนว่าเธอเลือกอย่างหลัง หลังจากนั้นเธอก็อัปเดตไว้ปออีกครั้ง ไม่ขายคะ ไม่ขาย ไม่ว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่ขายฉันจะเก็บไว้เป็นสมบัติ คอมเมนต์ด้านล่างจึงเหลือเพียงเสียงถอนหายใจและเสียงแสดงความอิจฉาเท่านั้น พาดหัวข่าวในหน้าแรกของหนังสือพิมพ์แทบทั้งหมดในวันรุ่งขึ้นล้วนเกี่ยวกับรอบชิงชนะเลิศของงานประกวดประเมินเครื่องเคลือบบทความใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยในการนำเสนอขั้นตอนการแข่งขันแต่กลับใช้พื้นที่ส่วนใหญ่ในการแนะนำและพูดถึงหลินเยเว่จากนั้นก็เป็นการตีความถ้อยคำที่หลินเยเว่กล่าวในสุนทรพจน์ในแง่มุมต่างๆแน่นอนว่าสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือคำพูดของหลินเยเว่ที่กล่าวว่าต้องการทำบทสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับตัวเองเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าหลินเยเว่เป็นคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากมากแค่ไหนเขาต้องการจบเรื่องทั้งหมดในคราวเดียวในขณะเดียวกันก็นับเป็นโอกาสทองสำหรับสถานีโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ต่างๆบทสัมภาษณ์พิเศษของหลินเยเว่จึงกลายเป็นสมรภูมิที่ทุกคนต้องแข่งขัน เว่ยป๋อของพิธีกรชายและหญิงก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทุกคนจึงรู้ว่าทำไมหลินเยเว่ถึงขึ้นเวทีในตอนท้ายเรื่องนี้ไม่ได้ถือเป็นความลับส่วนตัวอะไรผู้อำนวยการและหัวหน้ากองบรรณาธิการอย่างผู้เฒ่ามาจึงไม่ได้ต่อว่าพวกเขามากนักแน่นอนว่ารายงานข่าวยังรวมถึงเหตุการณ์ที่หลินเยเว่เดินฝ่าฝูงชนเกือบพันคนเมื่อวานนี้ด้วยหลายคนไม่เชื่อเรื่องนี้แต่ก็มีวิดีโอเป็นหลักฐานแถมยังมีพยานเกือบพันคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริงดังนั้นจึงไม่มีใครสงสัยอีกต่อไปเรื่องนี้จึงกลายเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้สำหรับเรื่องนี้หลายคนพูดไม่ออกการใช้คำว่าปาฏิหาริย์หรือเหลือเชื่อก็ไม่สามารถบรรยายถึงความตกตะลึงเมื่อพวกเขาได้เห็นวิดีโอได้เลยมันเกินกว่าขอบเขตความเข้าใจของพวกเขาแล้วคนคนหนึ่งจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรความเร็วนี้แซงหน้าสถิติโลกของนักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรอย่างขาดลอยแน่นอนมีนักวิชาการบางคนยังคงยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้แม้จะมีพยานเกือบพันคนและมีวิดีโอพวกเขาก็ไม่เชื่อเรื่องนี้เว้นแต่จะมีคนมาแสดงให้พวกเขาเห็นอีกครั้งพวกเขาถึงจะเชื่อแต่พวกเขาให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่มีใครอยากให้พวกเขาเชื่อพวกเขาไม่เพียงแต่ไม่เชื่อเท่านั้นแต่ยังเยาะเย้ยคนที่เชื่ออย่างเปิดเผยผ่านสื่อพร้อมประกาศว่าถ้าอยากให้ฉันเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงหลินเยเว่ต้องแสดงต่อหน้าฉันอีกครั้งทันทีที่คำพูดนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดการโจมตีอย่างรุนแรงทุกคนต่างด่าว่าเขาโง่เง่าสำหรับคนประเภทนี้หลายคนหมดคำพูดไปแล้วทำไมเขาต้องมาแสดงให้คุณดูคุณไม่เชื่อก็ช่างคุณสิไม่มีใครต้องคุกเข่าขอร้องให้คุณเชื่อหรอกสุดท้ายนักวิชาการคนนี้ก็ถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักจนไม่กล้าพูดอะไรออกมาอีกเลยเพราะเมื่อเขาเปิดปากจะมีคนนับแสนรอที่จะด่าเขาอยู่ในทางกลับกันนักวิชาการอีกกลุ่มเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลินเยเว่นั้นเกินกว่าความรู้ความเข้าใจของพวกเขานักวิชาการหลายคนถึงกับต้องการให้หลินเยเว่ไปทำการทดลองที่สถาบันของพวกเขาโดยอ้างว่าเพื่อการพัฒนามนุษยชาติเมื่อเห็นคำพูดของนักวิชาการเหล่านี้หลินเยเว่ก็หัวเราะออกมาเป็นการหัวเราะเยาะความไร้ยางอายและความโอ้อวดของคนเหล่านี้เพื่อการพัฒนามนุษยชาติอย่างนั้นหรือถึงจะวิจัยออกมาได้แล้วจะพิสูจน์อะไรได้สิ่งนี้เป็นความจริงอยู่แล้วมันเกิดขึ้นแล้วและเขาก็บอกทุกคนแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าอยากพัฒนาก็ลงมือทำโดยตรงสิจะต้องวิจัยอะไรกันอีกสำหรับรายงานข่าวเหล่านี้หลินเยเว่เพียงแค่เหลือบมองแล้วก็ไม่ได้สนใจอีกเลยเขาไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะประเมินเขาอย่างไรมีคนชอบก็ย่อมมีคนด่านั่นเป็นเรื่องปกติมากสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคืออาจารย์ญาติคนรักและเพื่อนของเขาจะมองเขาอย่างไรตราบใดที่พวกเขาคิดว่าการกระทำและพฤติกรรมของเขาไม่มีปัญหาเขาก็ไม่สนใจคำพูดซุบซิบนินทาเหล่านั้นเลยในวันเดียวกันนั้นเองก็มีสถานีโทรทัศน์มากมายติดต่อมาหาเขาแต่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านนอกสกัดไว้นี่เป็นความต้องการของหลินเยเว่เองเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำบทสัมภาษณ์พิเศษเมื่อไหร่หรือจะทำกับสถานีโทรทัศน์ไหนนี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนี้หากตอบตกลงไปแล้วในอนาคตไม่มีเวลาจะทำอย่างไร งานประกวดประเมินครั้งนี้จบลงแล้วเขาก็จะต้องกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี่ก็เดือนพฤศจิกายนแล้วพอจบการแข่งขันก็น่าจะถึงปลายเดือนธันวาคมไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่และหลังจากปีใหม่เขาก็จะต้องเดินทางไปยังอิงเจียงเพื่อแก้แค้นให้เหอโย่จ้างซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยลืมและเรื่องการหาภรรยาให้เหอโย่จ้างก็เป็นสิ่งที่รอช้าไม่ได้
เช่นกัน
สำหรับหลินเยเว่ปีหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่วุ่นวาย